ตั้งแต่กลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงเนี่ยต้องบอกว่านะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะสำหรับฟลุ๊ค ฐิติกรฮะอดีตนักร้องของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นและก็เคยเป็นคู่จิ้นของนักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นอีกด้วยนะฮะในเวลานี้นะฮะครูซินแฟนสาวกำลังตั้งท้องลูกคนแรกนั่นเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะถ้าใครได้ติดตามเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะฮะโดยเป็นการโพสต์ภาพคู่กับครูซินมือถือภาพอัลตราซาวด์ครับรวมถึงบรรยากาศตอนไปอัลตราซาวด์ลูกคนแรกที่คลินิกแห่งหนึ่งอีกด้วยพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นนะครับบอกว่าผมตั้งใจที่จะรักผู้หญิงคนนี้แล้วผมก็จะต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดขอบคุณของขวัญจากเธอนะสินนะฮะมาถึงล่าสุดนะฮะเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ลง Facebook อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเวลาผ่านไปตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าทราบเพศลูกแล้วนั่นเองนะฮะโดยโพสต์แรกนะที่เธอโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวล่าสุดนะบอกว่ารู้สึกดีใจที่สุดเลยรู้เพศเจ้าตัวน้อยแล้วตกใจมากๆเซอร์ไพรส์แบบแกงจริงๆลูกแข็งแรงดีและสมบูรณ์มากๆเลือดอะไรก็ดีหมดทุกอย่างนะฮะแค่รอเวลาได้เจอขอให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและเป็นคนที่รักของทุกคนนะลูกจากนั้นนะฮะก็เป็นภาพที่ฟลุ๊ค ฐิติกรนั้นกำลังมอบของขวัญให้กับครูซินเป็นการเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะครับบอกว่าขอบคุณสวรรค์ที่นำพาเด็กผู้ชายคนนี้มาให้ผมได้ลูกผู้ชายนะครับหลังจากนี้เก็บเงินไว้ให้ลูกจะทำอะไรก็ต้องคิดเยอะๆรู้แล้วจริงๆว่าเราสู้ไปเพื่ออะไรเพื่อครอบครัวและลูกขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจผมตลอดเวลาในวันนี้ใครอยู่ข้างๆผมวันที่ผมมีทุกอย่างผมไม่ลืมแน่นอนครับพร้อมกับเป็นอิโมจิรูปเด็กนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายข้อความของโพสต์ล่าสุดนี้ด้วยนะครับบอกว่าป๊าป๊ากับมามิรอเจอหนูอยู่นะครับแล้วก็เป็นลูกโป่งสีแดงนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะฮะก็เป็นการลงภาพเช่นเดียวกับโพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าในโพสต์นี้เนี่ยก็จะมีภาพอัลตราซาวด์ของลูกในท้องนั่นเองนะฮะเอามาให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูไปพร้อมๆกันนั่นเองครับแม้จะมีคำถามมากมายหลายคำถามนะฮะหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ตั้งท้องกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นแล้วก็ทุกคำถามที่ค้างคาใจกับชาวเน็ตบางกลุ่มนะฮะที่เข้ามาถามเธอนั่นเองนะอย่างชัดเจนแล้วนั่นเองนะฮะหลังจากนี้เนี่ยนะฮะก็ขอให้นะฮะลูกแข็งแรงแล้วก็ได้เจอหน้าลูกโดยเร็ววันนั่นเองครับ